จันทร์โอชาแปดปีของคุณมึงดูประชาชน ไม่ได้เสียหายแล้วครับชิบหายหมดแล้วพี่น้องที่เคารพครับเชียงรายเนี่ย ไปได้หลายๆที่อย่างที่ผมว่า แต่รัฐบาลนี้ ขบปัญหาไม่แตก แจกงานไม่เป็น เน้นนโยบายไม่ถูก ทำแต่เรื่องอะไรก็อย่างที่ผมบอกครับเออาก็แจกตังแจกตังหาตังไม่ได้ก็ขึ้นภาษี รีดเงินเอาจากกระเป๋าซ้ายแล้วเอามายัดใส่กระเป๋าขวาประชาชนไอ้ที่รีดออกมันน้อยกว่าที่ยัดเข้าประชาชนก็เลยลำบากยากจน ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ เอาเข้าจริงเนี่ยคุณสนับสนุนการค้าชายแดนหรือสนับสนุนการฆ่าที่ชายแดนกันแน่ผมไม่แน่ใจ พี่น้องครับ เรื่องการท่องเที่ยว เชียงรายนี่เที่ยวได้ทั้งธรรมชาติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมวิถีชีวิตมีทุกอย่างเที่ยวได้ทุกฤดู ว่าศักยภาพเนี่ยมันมี ทุกอย่างเนี่ยมันดี เสียอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับตลอดแปดปีก็คือมีนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาประเทศถึงพังพินาศจนถึงวันนี้ แล้วพออยู่แปดปี ชาวบ้านชาวช่องไปถามพอหรือยังพอหรือยังจะไปหรือยัง แทนที่จะสำนึกไม่นะครับ มันตีหน้ามึน นักข่าวไปถามแปดปีท่านจะว่ายังไงจะว่ายังไงจะว่าไม่ดูกฎหมายดูกฎหมาย นักข่าวถามว่าแล้วท่านจะอยู่ต่อได้ไหมเดี๋ยวเขาจะยื่นศาลเอาก็ไปถามศาลรัฐธรรมนูญดูกฎหมายดูกฎหมายผมไม่ได้มีปัญหาอะไรผมจะกังวลอะไร ไปดูกฎหมาย ไปถามศาลรัฐธรรมนูญ ประยุทธ์จันทร์โอชาคุณฟังผม อย่าเลื่อนช่องดูประยุทธ์ผมรู้ว่าคุณดูอยู่รู้ว่าประยุทธ์กับแฟนคลับณัฐวุฒิเหมือนกัน บอกไปยังประยุทธ์จันทร์โอชาว่าอยู่มาแล้วแปดปี จะอยู่ต่อหรือไม่ไม่ต้องไปดูกฎหมายมึงดูหน้าประชาชนนี่สภาพแปดปีของประยุทธ์นี่มึงดูประชาชนนี่ดูประชาชนนี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแปดปีของคุณมึงดูประชาชน ไม่ได้เสียหายแล้วครับชิบหายหมดแล้ว ยังมีหน้าจะไปดูกฎหมาย ไม่ต้องถามศาลรัฐธรรมนูญ ถามหัวใจตัวเองบ้างสิ อยู่ก็แก้ปัญหาไม่ได้อยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ จะอยู่ทำหอกอะไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าให้ขึ้นนะขึ้นเดี๋ยวด่า พี่น้องครับเราจึงต้องช่วยกันแล้วไง หวังพึ่งคนอื่นไม่ได้ รอสำนึกประยุทธ์ก็ไม่ได้นะครับ เรานี่แหละต้องช่วยกัน ช่วยกันกาพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์ทางเดียวครับที่จะรอดคือทางนี้ ไม่มีทางอื่น บางคนบอกว่าเฮ้ยณัฐวุฒิ เพื่อไทยเห่อเหิมเกินไปหรือเปล่า เพื่อไทยต้องการมากไปไหม เออะก็แลนสไลด์สองคำก็แลนสไลด์พี่น้อง มันไม่ได้ต่างกับพรรคอื่นเลยนะ ท่านเห็นทุกพรรคเวลาหาเสียงมา ไม่ว่าไปที่ไหนขอยกจังหวัดทุกพรรคท่านว่าไหมเขตถูกไหมครับ ไปเชียงใหม่ก็ขอยกจังหวัดถูกไหมครับ ขึ้นเวทีใหญ่ก็บอกว่าต้องเลือกพรรคเดียวทั้งประเทศทุกพรรคพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ ประเด็นก็คือเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวที่จะทำได้จริงไงครับ ประเด็นก็คือถ้าทำได้จริงแล้วแก้ปัญหาได้จริงด้วยไงครับเขาเลยกลัว ดังนั้นไม่มีอะไรในกอไผ่ แลนสไลด์เป็นเรื่องปกติเป็นแคมเปญธรรมดาทุกพรรค ตั้งแต่เกิดมาเข้าการเมืองจนวันนี้ ผมไม่เคยเห็นพรรคไหนหาเสียงว่า พี่น้องที่เคารพครับพรรคเราเป็นพรรคที่มีศักยภาพมีผลงานมีนโยบายมากมายขอให้เลือกพรรคเราแต่โอ้ไม่จอดอย่าเลือกเรามากเกินไป เลือกเราพอดีพอดี ไม่มีอะ มันจะเอาหมดทั้งนั้นแหละ แต่เพื่อไทยเนี่ยเอาจริง เอาเพื่อชนะเผด็จการ เอาเพื่อเข้าไปทำงานเอาเพื่อใช้นโยบายในการแก้ปัญหาเอาเพื่อพาคนทั้งประเทศและชาวเชียงรายพ้นจากวิกฤตไปด้วยกันไหมพี่น้อง แลนสไลด์ด้วยกันไหมพี่น้อง ต้องจะอีจะอี อีหลีบอก เออีหลีนี่ไม่น่าจะใช่แล้วนะ แต่ก็เอาละครับ ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วพี่น้อง พลเอกประวิตร พลเอกอนุพงศ์ รวมกระทั่งพลเอกประยุทธ์ สามไม่มีแม้แต่จะเสี้ยวคิดนะครับ ที่จะถอย พลังประชารัฐยี่ห้อนี้เจ๊งเป็นไงครับไปตั้งพรรคเพิ่ม รวมไทยสร้างชาติ รวมแผ่นดินเอามารวมกันทั้งหมดเพื่ออะไรครับเพื่อจะถอยจากพลังประชารัฐไปอยู่ในหัวใหม่ เข้าบ้านใหม่ นี่ผมบอกพวกคุณทั้งสามคนเลยว่าพวกคุณนั้นเน่าหมดแล้ว คุณจะไปอยู่พรรคไหนก็เน่าเอาสามปอไปอยู่พรรคไหนก็เหมือนกับเอากระโถนใส่ข้าวเอาน้ำเปล่าใส่โถส้วมยังไงก็กินไปไม่ได้ กินไม่ได้